เนี่ยค่ะ มาการ์เด้นแล้วนะคะ จะมาซื้อของต้นไม้ไปแต่งสวน วันนี้วันหยุดอากาศดีมากเลยค่ะ ไม่ร้อนแล้วก็ เอ้ยไม่ใช่ค่ะ ไม่หนาว อากาศก็ร้อนๆนิดนึง แต่ก็โอเคแหละ ก็สบายดีชอบ สวยไปหมดเลย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะไปชมเนาะรีวิว ต้นไม้ อืม
Honey, you want to do all same color or different color?
It's pink, but it's good pink.
Mm-hmm.
ได้มาเต็มรถแล้วค่ะตอนนี้แป๊บเดียว เนี่ยค่ะอีก
เนี่ยค่ะ สิ่งที่ได้มาจากการไป เอ่อ ร้านต้นไม้ร้านสวนนะคะ ก็จะมาเอาเมล็ดลงไม่รู้จะเกิดหรือเปล่า แต่ก็จะลองดู เพราะถ้าเกิดว่าซื้อเป็นต้นแบบเนี้ย ก็ไม่ได้ถูกเลยเนาะ เพราะว่าเนี่ยห้าเหรียญเกือบหกเหรียญ ก็ประมาณกี่บาทอะ คูณสามสิบสองเข้าไปเนาะตอนเนี้ย เนี่ยเหมือนกันเลย เนี่ย ดอก โอ้ย โอ้ย คอหักเลยเนี่ย <laughs> เอามาไม่ระวัง โอ้ยเสียดายจัง คอหักเลยอ่ะ ดูสิดอกใหญ่ด้วย อือหือ อืม เนี่ย เท่ากันเลยเนี่ย ห้าเหรียญกว่าเนี่ย เนี่ย อืม ส่วนไอ้ตัวที่เป็นกระเช้าก็เอาแขวนละ กำลังแขวนอยู่ อันนี้ก็จะมาปรับปรุงใหม่ คือ แฟนอยู่บ้านคนเดียวเป็นผู้ชายเนาะ เขาก็ไม่ค่อยจะแต่งเท่าไหร่ พอเรามาเห็นเราก็ชอบแต่งสวนอยู่แล้วก็เดี๋ยวต้องจัดใหม่ แต่ก็ต้องสักพักอะค่ะ ก็จะไอเนี่ย ก็ค่อยๆทำไปแล้วกันเนาะ เดี๋ยวจะลงเอาดินลงดินแล้วค่ะ อันนี้ลองดูก่อนเนาะ ถอนหญ้าก่อน ไม่ถอนหญ้าสิ ถอนวัชพืชเนาะ ผู้ชายอยู่บ้านคนเดียวค่ะ เขาไม่ค่อยแต่งแล้วหรอก แต่เรามาแล้วเราก็จะมาแต่งนี่แหละ จัดสวน ชอบจัดสวน ก็พอดีแหละ มีพื้นที่ให้เราได้แต่งสวนเยอะแยะเลย วันนี้ก็ไม่ค่อยได้ต้นไม้อะไรเยอะหรอก เพราะว่ามันเป็นต้นที่แบบว่าไม่ใช่ที่เราอยากได้อะ ต้องไปหาที่ใหม่ที่นึงก่อน เนี่ยไปสวนหลังบ้านกันค่ะ ไปเอาไปเอาดินก่อน นี่ค่ะกระถาง แล้วก็ประตูอีก อีกข้างนึง แล้วก็ มีหมา มีหมาน้อย น้องหมาน้อย อุ้ย กล้อง เนี่ยค่ะ ยังไม่ได้แต่ง จะเอากระถางไปใส่ ไปหลังบ้านนั่นค่ะ รถบัส ลงรถเป็นที่เก็บของรกนิดนึงนะคะ นี่ก็เดี๋ยวไปสวนหลังบ้านกัน ไปเอาดินค่ะ ไปเอาดินมาปลูก เนี่ยค่ะ กะว่าจะเอาไว้ตรงนี้ในการปลูกผักของเรา อือหือ นี่ค่ะ แฟนกำลังขุด ขุดดินให้
Okay.
อ่าฮะ
More or less?
More just Okay, thank you, honey. Yes.
More?
Wait. เนี่ยค่ะ ต้นนี้ก็ได้มาก็สวยๆอยู่เนาะ สีชมพู ชอบเลยเนี่ย พิทูเนีย เก้าเหรียญเก้าสิบแปดก็สิบเหรียญเนาะ ก็ใช้ได้อยู่ค่ะ เลือกต้นที่ดีที่สุดแล้วแหละ ได้มาสามต้น อันนี้ก็จะเป็น mix เหมือนกัน ขาว สีม่วง สีแดง อันนี้แพงค่ะ พิทูเนีย อันนี้ คือสิบเจ็ดเหรียญ สิบหกจุดเก้าแปด สิบเจ็ดเหรียญเนาะ แพงอันเนี้ย อันนี้ก็เท่าไหร่เนี่ย มันก็เป็นแพงพวยบ้านเราแหละ ดอกแพงพวยแม้เขาเรียกอะ แต่อันเนี้ยสภาพดี ขาวแดง เอ้ย ขาวชมพู อันเนี้ยสวย อันนี้ก็สิบเหรียญเหมือนเก้าจุด เก้าจุดเก้าแปด สิบเหรียญก็คูณสามสิบสองขึ้นไป ก็จะมีฮุกอยู่หน้าบ้านแค่สาม ตื่นเช้ามาน้ำก็ไม่ได้อาบนะคะ ไปสโตรมาทำสวนนิดๆหน่อยๆ จนป่านนี้จะค่ำแล้วยังก็ยังไม่ได้อาบน้ำไม่ได้อะไรเลยอะค่ะ วุ่นวายอยู่แต่กับสวนนี่แหละ ไม่รู้จะเกิดให้หรือเปล่าเนี่ย ลงอะไรก่อนดีเนี่ย เอาดอก ปึ๊บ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  อือฮึ ดอกอะไรดี ดอกอะไรดี ปลูกแบบ มิงมิกผสมมาแล้วกันนะเนาะ เพราะไม่รู้ ต้องใช้ดอกอะไร ใช้แบบผสมมาเลยแล้วกัน อือฮึ ก็แกะดอกนี้กัน นี้อะไรอะ ทานตะวันเนาะ เอ้ย ดาวเรือง อืม ก็ไม่มีวิธีการอะไรหรอกนะคะ ก็ปลูกแบบบ้านๆเลยค่ะ ไม่มีทฤษฎีอะไรทั้งสิ้น <laughs> ก็จะจับหวานๆลงไปอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย เกิดก็คือโกรธเกิดเนาะ อืม เกิดก็คือเกิดอะค่ะ เพราะว่าเราก็เอามันหวานลงไป ผสมกันกับตัวไหนนะ ที่มันเหลืออยู่ ตัวนี้ป่ะ อันนี้อะ มันผสมอยู่ก็ไม่รู้อะไรแหละ ก็หว่านลงไปแล้วแล้วกัน ของเดิมแหละ เราไม่รู้ว่ามันดอกอะไร ก็ขอให้เกิดแล้วกันนะ อุ๊ย ลืมใส่ถุงมือ มือดำ ขอให้เกิดนะคะ อือฮึ ขอให้เกิดนะคะ ขอให้เกิด ขอให้เกิดมาอยู่ด้วยกัน มีความสุขกับต้นไม้ อือฮึ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ขอให้ ขอให้เจ้าเกิดได้นะ อืม เกิดละ อืม ขอให้เกิด อันนี้ เสร็จละ กระถางนี้ปลูกอะไรเนี่ย เสร็จไปหนึ่งกระถางแล้วค่ะ ปลูกต่ออีกค่ะ ต้นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้ ขอให้มันเกิดเนาะ แล้วก็ต้นนี้ด้วย ขอให้มันเกิดแล้วกัน อืม อุ๊บอุ๊บ ลงเรียบร้อยแล้วนะคะ คอสมอส ไม่รู้จะเกิด เอาลงดินก่อน เอาลงดินก่อน เอาตรงนี้แหละ เอาลงแล้วนะคะ โอ้ย ไม่ใส่ยากเงี้ย โอ้ย ไม่ค่อยชอบใส่ถุงมือเลยเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย สายยาง อืม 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 อุ๊บ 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 โอ้ย โตโตดอกเยอะๆนะคะ การปลูกต้นไม้ที่ ไม่มีทฤษฎีอะไรเลย ขอให้ เกิดดก เสร็จแล้วค่ะ ต้นหนึ่งนี่สวยไหม ผลงาน ผลงานของเรา อืม นี่แล้วค่ะ อือฮึ เดี๋ยวต้นต่อไป นี่ค่ะ ลงดินเรียบร้อยแล้ว ดูสิ ทำมันจนคอหักหมดแล้วเนี่ย โอ้ย ตายตายเสียดายจังเลยเนี่ย ไม่มีความ ปานี่เดี๋ยวซะเลย ปลูกซะคอหักเลย ดูสิเนี่ย แต่ดอกนี้ไม่หักค่ะ ดอกนี้แข็งแรง ดาวเรืองอ่อนแอมากเลยอ่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็พอได้อยู่เนาะ สวน นิดนึง เดี๋ยว ค่อยมาเพิ่มเติมวันนี้ไป ไม่ค่อยได้จะได้ดอกอะไรมากมาย แล้วก็ ก่อนนี้ ก็พอได้อยู่ เนี่ยค่ะ เก้าอี้ แฟนกำลังประกอบอยู่ แต่ว่าทำเสร็จแล้วสองตัวสีขาว เดี๋ยวจะพาไปดูสีขาว สีขาวอยู่ในสวนละ เนี่ยค่ะ ประกอบเสร็จแล้ว เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วหนึ่งตัว เสร็จแล้วสองตัว ตัวที่สามก็กำลังทำอยู่ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะเอาให้ดูเนาะ ให้มันเป็นรูปเป็นร่างก่อน เรียบร้อยแล้วค่ะ โปรเจกต์ที่นั่ง เอ่อ ผิงไฟนะคะ นอกบ้านมีสามตัว เนาะ อืม พ่อแม่ลูกสามคน แนวผิงไฟ จี้ข้าวเหนียว คือสิเป็นตาแซ่บเนาะ โอ้ย ชอบเลย สวยนะคะ ชอบอากาศก็ดี ลมก็เย็นมากเลยตอนนี้ ซัมเมอร์ อากาศดีมากเลย เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามี เอ่อ ปาร์ตี้นะคะ เดี๋ยวก็ เดี๋ยวยังไงมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง